ที่ใดมีนคร ที่นั่นย่อมมีผู้พิทักษ์ ในวิดีโอนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปรู้จักกับคุกกี้ระดับ Legendary ที่อยู่คู่กับเกม Cookie Run มาอย่างช้านาน และเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่น่าจดจำมากๆในโลกแห่งนี้ รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ทั้งความรักระหว่างเธอกับเทพีแห่งท้องทะเล ตลอดจนตำนานของเหล่าพ่อมด ผู้เป็นใหญ่ในโลกคุกกี้ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Moonlight Cookie คุกกี้แสงจันทร์ ก่อนจะไปฟังวิดีโอกันนะครับ จะต้องขอเล่าก่อนว่า จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องจาก Cookie Run Oven Break ซึ่งจะมีการเสริมข้อมูลบางส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับ Cookie Run Kingdom ผมหยักโศกอันสง่างามของเธอส่องประกายภายใต้ท้องฟ้ายามราตรีที่มืดมิด เธอคือคุกกี้ที่ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มพ่อมดโบราณ และได้เรียนรู้ความลับของนครแห่งพ่อมด แต่ในตอนนี้พ่อมดทั้งหมดได้จากไปแล้ว เหลือไว้เพียงเธอคนเดียวที่อยู่ปกป้องเมือง เธอเป็นคุกกี้ที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่ออยู่ในโลกแห่งความฝัน จึงสามารถปกป้องเมืองจากภัยอันตรายได้ เมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกเศร้า เธอจะผล็อยหลับไปอย่างสบายใจ โดยที่จะเอนหลังเล็กๆพิงพระจันทร์เสี้ยว ผู้เป็นทั้งเพื่อนและพาหนะของเธอ พร้อมกับวาดภาพบนผืนฟ้า ไปพร้อมกับพวกพ้องเหล่าหมู่ดาวที่นับไม่ถ้วน นั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่เป็นข้อมูลพื้นฐานของคุกกี้แสงจันทร์ผู้นี้ ต่อมาเราลองมาทำความรู้จักกับเธอกันให้มากขึ้น ทั้งจากความสัมพันธ์ reference และทฤษฎีต่างๆที่ทางเราจะนำเสนอ Moonlight Cookie หรือคุกกี้แสงจันทร์นั้น ได้รับการเพิ่มเข้ามาในเกม Cookie Run Sweet Escape Adventure ในฐานะของคุกกี้ระดับ Legendary ที่เป็นรางวัลพิเศษในการรวบรวมชิ้นส่วนโบราณของ episode ที่ สี่ The City of Wizards เรื่องราวของเธอแทบจะไม่ต่างอะไรกับในภาคปัจจุบันเลย กล่าวว่าเป็นคุกกี้แห่งแสงพระจันทร์ที่กำเนิดมาจากกลุ่มของพ่อมดที่อาศัยอยู่ในนครแห่งพ่อมด นั่นจึงทำให้เธอได้รับตำแหน่งผู้พิทักษ์ของเมืองเมื่อเหล่าพ่อมดหายไป ในส่วนของดีไซน์นั้น เธอคือคุกกี้ที่ออกแบบมาในธีมนักเวทแห่งดวงดาว ทั้งจากผมหยักศกที่มีดาวระยิบระยับ หรือจะเป็นการที่เธอมีพระจันทร์เสี้ยวเป็นพาหนะ ซึ่งอีกหนึ่งจุดที่เราจะได้พบในดีไซน์ของเธอ นั่นก็คือวัตถุสีทองที่อยู่ในมือของเธอ ที่เป็นทั้งคทาและกุญแจ ซึ่งจาก cinematic เปิดตัวเพชร Dream Catcher จาก Cookie Run Oven Break เป็นไปได้ว่ากุญแจดอกนี้คือกุญแจที่ใช้เปิดประตูไปสู่โลกแห่งความฝัน นั่นจึงทำให้คุกกี้แสงจันทร์เดินทางไปมาระหว่างทั้งสองโลกใบนี้ได้ ขอขึ้นคำว่าทฤษฎีผีเผือกหน่อยนะครับ เพราะข้อมูลต่อไปนี้ไม่ได้รับการแคนนอน เรื่องต่อมาที่น่าสนใจมากๆของคุกกี้ตัวนี้ คือชื่อที่ใช้เรียกนั่นเองครับ คุกกี้แสงจันทร์ เซิร์ฟเวอร์ของเรามีการแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Moonlight Cookie ที่แปลตรงตัวว่าคุกกี้แสงจันทร์ แต่สำหรับบางเซิร์ฟเวอร์ก็มีการแปลอีกแบบหนึ่ง ตัวอย่างเช่น Moonlight Magician Cookie คุกกี้นักเวทแห่งแสงจันทร์ Mystic Moonlight Cookie คุกกี้แสงพระจันทร์อันลึกลับ ซึ่งไม่ว่าจะใช้ชื่อไหนก็สื่อถึงคุกกี้ตัวเดียวกัน โดยส่วนตัวแล้วแอดจะถนัดเรียกคุกกี้แสงจันทร์มากกว่านะครับ คุกกี้แสงจันทร์เนี่ยคือคุกกี้ที่สมกับคำว่าตำนานจริงๆครับ เพราะเรื่องราวของเธอเรียกได้ว่าลึกลับมากพอๆกันกับคุกกี้ภูตอัคคีและคุกกี้ต้นไม้พันปีเลยทีเดียว เพราะนอกจาก lore ที่เกี่ยวกับเธอแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีการปรากฏตัวของเธอในที่อื่นเลย แต่ก็มีคุกกี้อยู่บางตัวที่เธอเลือกจะพูดคุยด้วยผ่านความฝัน ตัวอย่างเช่นคุกกี้พ่อมดที่เชิดชูเธออย่างสุดซึ้ง ซึ่งการที่คุกกี้แสงจันทร์ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในโลกแห่งความฝัน มันก็ทำให้เธอได้พบกับคุกกี้ยอดนักนอนแห่งสหัสวรรษอีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือคุกกี้ต้นไม้พันปี ที่ครั้งหนึ่งเขาและเธอได้พบกันจนรู้จักกันในที่สุด และเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ เราจะไม่พูดถึงคุกกี้ระดับ Legendary ตัวหนึ่งไม่ได้ เพราะเธอตัวนี้ทำให้เกิดเป็นเรืออมตะประจำเกม นั่นก็คือความรักระหว่างคุกกี้แสงจันทร์และคุกกี้นางฟ้าทะเล คงต้องเล่าย้อนกลับไปไกลตั้งแต่ Cookie Run Sweet Escape Adventure ที่อีเวนต์ของ Special Episode The Frozen Wave Tower ที่บอกเล่าว่าคุกกี้นางฟ้าทะเลโหยหาที่จะได้พบกับพระจันทร์ผู้เป็นที่รักของเธอ แต่ด้วยความทะเยอทะยานที่มากมหาศาลทำให้เธอติดอยู่ในคำสาปที่แช่แข็งน้ำทะเลและตัวเธอ จนเกิดเป็นหอคอยคลื่นน้ำแข็ง และในเวลาต่อมาเหล่าคุกกี้ก็ได้รวบรวมหัวใจอันอบอุ่น ที่แสนจะหายากลำบากจากการเปิดกล่องรุ้งนับร้อยๆเพื่อช่วยคลายผนึกให้กับคุกกี้นางฟ้าทะเล ซึ่งเธอมีประโยคพูดที่เธอได้กล่าวถึงคุกกี้แสงจันทร์ ทีมงานของเราพยายามหาหลักฐานมาอ้างอิงถึงเรือนี้ว่าจะไปได้ไกลถึงฝั่งขนาดไหน เหตุผลง่ายๆที่คุกกี้นางฟ้าทะเลโหยหาที่จะได้พบกับคุกกี้แสงจันทร์หรือก็คือพระจันทร์นั่นแหละครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะความรักก็ได้ครับ ณ ที่นี้เรายังไม่มีข้อมูลใดนะครับ ยืนยันชัดเจนว่าทั้งสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตจากคำพูดหรือแม้แต่การกระทำหลายๆอย่างของคุกกี้นางฟ้าทะเล เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเธอนั้นมีความสัมพันธ์พิเศษกับพระจันทร์แน่นอน ในเนื้อเรื่องของคุกกี้แสงจันทร์กลับไม่มีการกล่าวถึงท้องทะเลเลย โดยสิ่งเดียวที่เราพอจะมาเชื่อมโยงความรักระหว่างสองตัวนี้ได้ นั่นก็คือเนื้อเรื่องจากอีเวนต์เดิมใน Cookie Run Sweet Escape Adventure ตอนที่ราชามังกรตื่นขึ้นมาแล้วกำลังจะเผาโลกคุกกี้ให้เป็นเถ้าธุลี ตอนนั้นเองที่คุกกี้แสงจันทร์ล่องลอยไปกลางมหาสมุทรเพื่อปลุกนางฟ้าทะเล จากการคลายผนึก คุกกี้แสงจันทร์ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และก็ไม่โผล่มาในเนื้อเรื่องอีกเลย ดังนั้นหากจะพูดว่าคุกกี้แสงจันทร์และคุกกี้นางฟ้าทะเลเป็นแฟนกันล่ะก็ ก็คงจะไม่ผิดเท่าไหร่ครับ แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ หรือไม่คุกกี้นางฟ้าทะเลอาจจะแอบรักเขาข้างเดียวก็ได้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
เรื่องต่อมาคือเรื่องที่น่าสนใจจริงๆสำหรับสายแฟนตาซีอย่างผม นั่นก็คือเรื่องราวการกำเนิดขึ้นของคุกกี้แสงจันทร์ ซึ่งจากประวัติคร่าวๆจะบอกว่าเธอถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มของพ่อมด แล้วก็มีหน้าที่ในการเป็นผู้พิทักษ์เมืองพ่อมด แล้วในวันที่พ่อมดหายไปจากเมืองจนหมด เธอก็ยังทำหน้าที่นี้อยู่ จุดที่หนึ่ง เหล่าพ่อมดคือใคร ถ้าเราสังเกตในจักรวาลของ Cookie Run นะครับเราจะรู้โดยทันทีว่าเกมนี้เนี่ยศัตรูตัวฉกาจของพวกคุกกี้คือเหล่าแม่มด ซึ่งถ้าพ่อมดสร้างคุกกี้แสงจันทร์ขึ้นมาให้เป็นผู้พิทักษ์เนี่ย นั่นหมายความว่าบรรดาพ่อมดในโลก Cookie Run มีนิสัยที่ต่างกันสุดขั้วกับพวกแม่มดครับ เห็นได้จากการที่คุกกี้แสงจันทร์ใช้ชีวิตอย่างกลมเกลียวกับพวกเขา จนมีการพูดเปรียบเปรยกับคุกกี้พ่อมดเล็กน้อย ว่าตัวเขาคล้ายกับพ่อมดที่เธอรู้จักมาก่อน จุดที่สองพ่อมดหายไปไหน คำถามนี้ก็คงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เนื้อเรื่องใน Cookie Run Sweet Escape Adventure ที่บอกเล่าว่าเมื่อก่อน เหล่าพ่อมดก็อาศัยอยู่ที่เมืองของเหล่าพ่อมด แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเครื่องจักรลึกลับมากมายเข้ามาจู่โจม แล้วหลังจากนั้นเมืองแห่งนี้ก็กลายเป็นเมืองร้าง สำหรับ lore นะครับจะบอกว่าเหล่าพ่อมดหายไป ย้ำนะครับว่าเหล่าพ่อมดหายไป เรายังไม่ทราบชัดเจนว่าพวกเขาเป็นอย่างไร อาจจะสู้กับพวกเครื่องจักรลึกลับไม่ไหวจนต้องอพยพออกจากเมืองไป หรือไม่ก็อาจจะโดนพวกมันสังหารจนหมดสิ้น แต่สำหรับความช่างสังเกตของช่อง INTHEYO Studio ของเรา คิดไปไกลถึงขนาดที่ว่าพวกเขาอาจจะถูกสาปให้กลายเป็นหินก็ได้ครับ สังเกตจากภาพ background และสิ่งกีดขวาง เมื่อเราเข้าสู่ stage ที่หนึ่ง ใน episode ที่สี่ The City of Wizards ของ Cookie Run Sweet Escape Adventure ที่มีชื่อ stage ว่า Moonlight Valley หรือหุบเขาแห่งแสงจันทร์สำหรับเรื่องต่อมาที่เราจะพูดถึง นั่นก็คือความสามารถของคุกกี้ผู้วิเศษตัวนี้ เธอมีความสามารถในการข้ามไปมาระหว่างโลกคุกกี้และโลกแห่งความฝันได้ เหมือนเหมือนกันกับคุกกี้ภูตอัคคีที่อยู่ได้ทั้งโลกของคุกกี้และโลกของมังกร นอกจากนี้เธอยังใช้ White Magic และ Dark Moon Magic เป็นเวทมนต์ที่มีต้นกำเนิดจากพระจันทร์ ซึ่งเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังมากๆ หรือไม่เธอเนี่ยแหละที่เป็นต้นกำเนิดของพลังนี้ เหมือนกันกับที่ปู่พันปีเป็นผู้ให้กำเนิด Nature Magic ยังมีของวิเศษอีกมากมายที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องคืออะไรวะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเธอ นั่นก็คือวัตถุดิบเวทมนต์สุดหายากอย่าง Lifeless Little Star ซึ่งเป็นแสงแห่งดวงดาวที่ใกล้ดับลง และเมื่อเราสร้างมันให้กลายเป็น Little Star มันจะกลายเป็นดวงดาวที่ขับร้องบทเพลงให้คุณฟังได้ สมบัติบางชิ้นก็ใช้พลังเวทจากพระจันทร์เช่นกัน ตัวอย่างเช่น Star Can Grove Forbidden Manuscript และ Starlight Nightlight ซึ่งก็มีของพิเศษอีกหลายชิ้นที่ผมไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้นะครับ เพราะเวทมนต์ของพระจันทร์เนี่ยใช้ได้อย่างแพร่หลายจริงๆในโลกคุกกี้ สัตว์เลี้ยงคู่ใจของคุกกี้แสงจันทร์คือเพชรระดับ Legendary อย่างเจ้า Dreamcatcher มันเป็นวัตถุเวทมนต์ที่กำเนิดจากหมู่ดาว คอยท่องไปมาระหว่างความฝันมากมายของเหล่าคุกกี้ กระทั่งวันหนึ่งที่คุกกี้แสงจันทร์ได้สอนให้มันรู้จักกับการแบ่งปันความฝันและดักฝันอันเลวร้าย มันก็ใช้ความสามารถใหม่ในการมอบความฝันที่สวยงามให้กับผู้อื่น ต่อให้คุณจะเศร้าหรือท้อแท้มากเพียงใด ความฝันของ Dreamcatcher จะทำให้คุณหลับสบาย ปัจจุบันคุกกี้แสงจันทร์มี costume ในเกมอยู่ สี่ costume ได้แก่ costume ปกติ Moonlight Cookie คุกกี้แสงจันทร์ผู้กำเนิดจากหมู่พ่อมด และเป็นผู้พิทักษ์เพียงหนึ่งเดียวของนครผู้วิเศษ costume Milky Way เป็นคุกกี้แสงจันทร์ที่มาในลักษณะของผมสีขาวระยิบระยับ ตามฉบับกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งการใช้คำว่า Milky Way ก็น่าจะสื่อถึงปรากฏการณ์ทางช้างเผือกด้วยครับ costume Blissful Full Moon เป็น costume ที่มาในชุดอลังการที่เปล่งแสงสีนวลอันสง่าไปทั่วผืนฟ้า นั่นเป็นเพราะเธออยู่ในฐานะของเทพีแห่งพระจันทร์ที่เต็มเปี่ยม และ costume สุดท้าย Alluring Crescent Moon ที่แสดงออกถึงด้านที่ชั่วร้าย หากเธอต้องการให้โลกนี้ตกอยู่ภายใต้ความมืดมิดตลอดกาล และดูเหมือนว่าการที่จะออกแบบ costume นี้ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากปรากฏการณ์ Blood Moon และในวิดีโอนี้ก็คือทั้งหมดของคุกกี้แสงจันทร์ เทพีแห่งพระจันทร์ ผู้อยู่เหนือทุกห้วงนิทรา และผู้พิทักษ์ตัวเดียวแห่งนครเวทมนต์ วิดีโอนี้ทีมงานตั้งใจทำกันมากเลยนะครับ อาจจะลงคลิปช้าบ้าง เพราะพวกเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงเตรียมเข้ามหาลัย ยังไงก็ตามช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYOSTUDIO จึงอยู่ได้เพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ